สวัสดีค่ะ พบกับ JJu Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสปอนเซอร์จากเสื้อค่ะ Banana Fox ชลบุรีนะคะ เป็นสวนกล้วยด่างค่ะ ของคุณชายชาแนล เราจะพาไปชมสวนกล้วยด่างกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะขาวหนึ่งนำเลยไปเลยนะคะ นี่นะคะ Banana Fox ชลบุรีนะคะสวนของคุณชายนะคะ นี่ก็คือ กล้วยด่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแดงอินโดค่ะแทงสวยนะคะ ดูไล่จากใบนะคะ ใบลงมานะคะ คือสีเขียวแบบสดมากเลยนะคะ สาดเป็นแบบ อันนี้ก็คือกล้วยแดงอินโดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ ไล่ดูความสวยของเขานะคะ นี่ค่ะอุ้ยมีลูกด้วยนะคะ ลูกก็สวยนะคะ นี่คือลูกนะคะ มีลูก หนึ่งสองสามนะคะโผล่พ้นดินนะคะ อันนี้ก็คือแดงอินโดนะคะ ส่วนตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าปลาปัวนะคะ นี่คือปลาปัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยผาธรรมดานะคะ ส่วนนี้คือฟลอริดานะคะ ที่ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะเห็นเขา ตัดแล้วก็เกรียนมานานมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือ แดงอินโดเหมือนกันนะคะ แดงอินโดนะคะ แบบ จะโดนแดดน้อย แดงอินโดนะคะ คือใบก็จะสวยนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะมีสีเขียว แซมกับสีแดงนะคะ เป็นจุดๆนะคะ แดงอินโดนะคะ อันนี้ก็คือแข็งแรงแล้วนะคะ รากเดินแล้วถึงเอาออกมาโดนแดดนะคะ โดนแดดนะคะ แดด 100% นะคะ โอ้โห สมุนเราเยอะมากเลยนะคะ แบบไม่ไว้ใจไม่ได้เลยนะคะนะ <laughs> JJu Family แบบสมุนเยอะนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะสวนของคุณชายนะคะ ไปชมกันนะคะอุ้ยมีฟลอริดาด้วยนะคะ เขาเรียกว่าฟลอริดากันนะคะ เนี่ยค่ะ ฟลอริดาต้นนี้เตี้ยหน่อย เราสามารถดูได้นะ ฟลอริดาลายมันสวยจริงๆเลยนะคะ ฟลอริดานะคะ โอ้โหแบบ งามนะคะ แบบลายเขาสวยแบบอันนี้สีจะเข้ม อันนี้ใบใหม่เพิ่งแตกนะคะ ก็คือจะสวยประมาณนี้นะคะ ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูต้นนี้กันว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ส่วนใบนี้ นี่ใบของเขานะคะ ฟลอริดา ฟลอริดา ฟลอริดานะคะ นี่นะคะ ใบใหม่กำลังกลางนะคะ พรุ่งนี้น่าจะกลางหมดนะคะ ใบแก่หน่อยก็จะเขียวเข้มนะคะ เหลือง ขาวสลับกันไปนะคะ โอ้โอ้จะลงนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงอินโดนะคะ ลง ดินนะคะ ป้องกันไว้เนี่ยดูสิ โอ้เขาเสียบเสาไว้นะคะ กัน นี่แดงอินโด น่าจะพันแม่พันธุ์นะคะ อุ้ยเพราะว่าใบมันสวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ ใบนะคะ ช่วงนี้จะเน้นแดงอินโดนะคะ เพราะว่ามันสีแดงสวยสดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ วาคอมมิ้นนะคะ ตอนนี้วาคอมมิ้น เพิ่งจะเอาลงดินนะคะ ไม่แน่ใจว่าลงดินนานหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เอาลงดิน19นะคะ19เดือน7นะคะ เอาลงดินนะคะ มันโดนแดด โดนแดดนะคะ โดนแดดนะคะ ก็ ทรงดีขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่คือสวนของคุณชายเขานะคะ จะประมาณนี้นะคะ เราจะพาไปดูก่อนนะคะ อันนี้ก็ เป็นลายเสือๆนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีป้ายเราก็จะไม่สามารถดูได้ มันชื่ออะไรนะเราจำไม่ได้นะคะ นี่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 เอ้ยดูป้ายดูป้ายนี้มีป้ายนะคะ กล้วยเสือพานด่างนะคะ พวกนี้เป็นกล้วยเสือพานด่าง กล้วยเสือพานด่างนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เบเบิลญี่ปุ่นดูทรงไม่เหี่ยว นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยเถื่อนนะคะ กล้วยเถื่อนนะคะ นี่กล้วยเถื่อน อุ้ยกล้วยเถื่อนก็สวยนะคะ ดูกล้วยเถื่อน ว้าวว้าวว้าวอุ้ยดูสีนี้ดิ สีสวยมันจะสีมันด่างไม่ได้ทาสีนะคะ มันจะเป็นสองชั้นเลยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะด่าง ด้านหน้าก็จะด่าง อันนี้กล้วยเถื่อน ลงดินเมื่อวันที่2นะคะ เดือน8นี่เองนะคะ กล้วยเถื่อนนะคะ กล้วยเถื่อน มีกล้วยเยอะนะคะ ลงดิน อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ ใช่เลดฮาวายเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นเลดฮาวายเหรอ เลดฮาวายต้นเล็กเหรออุ้ยเลดฮาวายกับกล้วยเสือพานงงสับสน อ๋อ มันจะสีแดงไม่เหมือนกัน นี่เลดฮาวาย นี่นะคะ ก็จะสวนเขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้วยดอกบัวนะคะ ก็จะคล้ายๆดอกบัว อย่างนี้นะ กล้วยดอกบัว กล้วยดอกบัวนะคะ อันนี้ก็จะสวนเขา เดี๋ยวเราพาวน ไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ส่วนตรงนู้นเขาก็จะปลูกกันนะคะ ให้เป็ดมันนอนไปก่อน ก็จะเป็นกล้วยผานะคะ นี่ค่ะ กล้วยกล้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะคะ <laughs> เป็น น้ำหนามทุเรียนนะคะตัวทุเรียนนะคะ นี่ อันนี้กล้วยเหลืองนะคะ กล้วยเหลืองนะจ๊ะอันนี้เป็นกล้วยเหลืองนะคะ มีเกือบ ทุกชนิดแต่ไม่ทุกชนิดนะคะ ลงดินมา28 เดือน 6นะคะ นี่ค่ะเราก็จะไล่ดูไปโอ้มีฝั่งนู้นด้วยนะคะ แต่แดดนิดหน่อยนะ <laughs> ไปดูก็ได้ปะเดี๋ยวพาไปดูใบมันก็จะด่างๆนะท่านผู้ชม อันนี้นะเห็นใบมันไหม ใบมันก็จะด่างๆเห็นไหมคะ ซูมดูกันเพราะว่ามันสูงต้นสูงนะคะ ด่างแดดป่ะไม่น่าใช่นะ ดูเลยดูกัน ดูกัน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มาลิอ่องนะคะ มาลิอ่องอ๋อนี่นะคะ ลายเขา ตัดนะคะ ลายเขาเนี่ย ลายด้านหลังตะกี้ นี่ด้านหลังนี่ มาลิอ่อง มาลิอ่อง อันนี้ก็น่าจะเป็นมาลิอ่องเหมือนกันนะเนี่ย มาลิอ่องอันนั้น มะพร้าว <laughs> นี่นะคะก็ลงหลุมนะคะคือส่วนของคุณชายนะคะ ร้อนนะคะ ก็จะเป็นกล้วยอันนี้ก็จะเป็นน้ำว้าไอศครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตานีด่างนะคะลงดินเมื่อวันที่1นะคะเดือน7นี้เองนะคะ64นะคะ คือต้นมันใหญ่อะ ตา <laughs> เจ็บตานีด่างนะคะโคนนี่นะคะ ตานีด่าง มีมดมีมดมีมดนะ ตานีด่าง ใบแบบ ก้านเขาก็จะด่าง ด่าง ดูใบข้างบนเขาก็ด่างทุกใบนะคะ แต่ที่นี่ลมจะแรงนิดนึงนะคะ ลมแรงนะคะเห็นไหมคะ สูง ลมมันจะแรงมันถึงใบแตกนะคะไออันใหม่ ก็ยังไม่แตกนะคะ อันนี้เป็นตานีด่างนะคะ ดูสมุน <laughs> ขาหนึ่งบุญรอดบุญเหลือ ดู ดูเขาจะวิ่งมานะ วิ่งมาไหม ตามตูดมาเหรอ นี่นะคะ เรามาชมกันดีกว่าคลิปมันจะยาวเกินไปชมคร่าวๆนะคะ อันนี้นะก็ ป้ายชื่อว่า ตานีเขียวเอ้ย ตานีเขียวแม่ด่างนะคะนี่เป็นตานีเขียวแม่ด่างนะคะ แม่ด่าง ลูก ออกมานะคะ แม่เขาด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสมุน อันนี้ก็จะเป็น ต้น อะไรมีฝั่งนู้นด้วยนะคะส่วนคุณชายเขามีเยอะมากเลยค่ะ นู่นฝั่งนู้น นี่ก็คือที่ผสมที่เขาแช่น้ำนะคะปล่อยน้ำทิ้งลงคลองนะคะ นั่นก็จะเป็นดินนะคะ นี่ก็จะเป็นต้น อันนี้ชื่อว่า Red Hawaii นะคะนี่ Red Hawaii Red Hawaii นะคะ โอ้เยอะนะคะ ติดข้อกัดเราแล้วนะ อันก็จะเป็นดำอินโดนะคะดำอินโด นะคะดำอินโด ไปค่ะ เราจะเข้าไปดู ไอ้อันที่สองซุ้มนี้ก่อนเอ้ยมันยังไม่หมดเลยเดี๋ยวดูพาดูอันนี้ก่อน อันนี้มันชื่ออะไรนะ Red Hawaii นะคะ Red Hawaii โอ้โหมันแดงมากเลยอะดูดิ มันแดงมากเลยอะ ดูดู ดู Red Hawaii ก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยท่านผู้ชม ดูสมุน เดินมาแล้วตอกแตกตอกแตกตามตูดกันมาแล้ว อันนี้เป็น Red Tiger มันต่างกันยังไงนะคะ ต้องถามนะคะต้องถามคุณชายนะคะ Banana Fox ชลบุรีนะคะอันนี้ก็เป็นตานีนะคะ ตานีด่างลงดินเมื่อวันที่2นะคะต้นใหญ่นะคะ ลูกยังไม่ออกนะคะนี่ ตานีด่างเราจะปีนขึ้นไปไม่ได้นะเนี่ยมันสูงต้นมันใหญ่นะ ต้นมันใหญ่ ใหญ่ท่วมหัวแต่เหมือนต้นตานีด่างตะกี้จะสวยกว่าเรามาดูต้นนี้กันดีกว่าค่ะ เข้าไปดูนะคะเห็นแวบแวบ แวบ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  แวบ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 ดูดูรออะไรกันจ้าเด็กๆนะคะเข้าไปดูกันก่อน อันนี้จะเป็นน้ำว้าด่างนะคะลงดินไว้ตั้งแต่28เดือน6นะคะดูจากป้ายนะคะ เขียนป้ายไว้นะคะ น้ำว้าด่างน้ำว้าด่างเขาก็สวยจริงๆเนาะ อ๋อแต่ฝั่งต้นนู้นเป็นมะลิ น้ำว้าด่างนะคะจะสวย นี่นะคะสวยนะคะ เขาจะมีว้าค่อมอีกต้นหนึ่งนะคะเหมือนจะขายออกไปแล้วหรือไปแลกกันกับ อะไรอวตารสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ฟังเขานะคะคือ <laughs> อันนี้โอ้โหแบบ อุ้ยใบมันสวยมากเลยอะแบบ ใบใหญ่สวยมากเลยอะค่ะดูดิ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำว้า ด่าง ใช่อะ น้ำว้าด่างนะคะลงดินเมื่อ28เดือน6เหมือนกันนะคะ แต่ตอนที่เอามาจะเป็นแค่ตอนะคะอันนี้คือเกิดใหม่นะคะเนี่ย จำได้ว่ามาแต่ตอนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ กล้วยด่างก็มาชมมาดูที่สวน Banana Fox ได้นะคะ ที่ชลบุรีนะคะ คือใบเขาสวยนะคะ คือดูมันก็สวยงามนะคะ แบบ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ไปค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เราจะไปดูแดงอินโด ต้นสุดท้ายกันก่อนนะคะ ที่จะจากลากันไปนะคะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ ลูกสวยนะคะ ลงดินนะคะ แต่ไม่ได้เอากระถางออกนะคะ แต่ว่าตัดกระถางด้านข้างนะคะ เขากลัวรากมันช้ำนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ต้น ลูกมันสวยมากเลย ดูใบมันเนี่ยแบบสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งเราอีก นิ้วโป้งเราชิดซ้ายนะ ใหญ่นะคะ คือหน้าแบบใหญ่ เนี่ยค่ะ แดงอินโดนะคะ ของ ใช่นะคะ อันนี้คือโดนแดด 100% เลยนะคะ 100% นะคะ อุ้ยดูใบมัน ไม่ได้มาดูนานใบมันสวยมากเลยนะคะ เนี่ยดูใบตรงนี้ดิ <laughs> ขึ้นก้อนหินนะคะตะกี้แบบโอ้ ใบมันสวยเนาะ โอ้ยเพิ่งอุ้ยตัวนี้ก็สวยนะ ใบสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบสวยเนาะ ข้างหลังก็สวย ดูดิ โอ้ยเออต้นนี้สวยอะ ว่าเขาเอาลงดินนะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ ว้าว แล้วก็สมควรแก่เวลานะคะสำหรับ JJu Family นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ